สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำไชยอีกเช่นเคยครับ ตามกันต่อคลิป 3 ครับท่านผู้ชม อูนำไชยกะสิมาสรุป ส.สนามบินน้ำเด้อครับ เพิ่นก็ได้มาครบตั้งแต่มื้อวานแล้วเนาะครับ ใบม่วงมาปุ๊บ อูนำไชยกะสัญญาว่าจะสรุป ส.สนามบินน้ำให้ FC ทางช่องเนาะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะได้สรุปเลขดับคือกันครับผม เอาครับ คลิปนี้กะสิสรุป ส.สนามบินน้ำพร้อมจับคู่แบบไม้มาลัยเนาะครับท่านผู้ชม แบบมาลัยครับผม ไม้มาลัยนี่แหละครับ อูนำไชยกะเว้าผิดๆ ถูกๆ แน่เนาะครับ ขออภัยทุกท่านครับ ส.สนามบินน้ำเพิ่นกะให้แนวทางมาจับคู่ให้พร้อมเนาะครับ แต่ว่าแบบไม้มาลัยอูนำไชยบ่ทันได้ถ่ายให้ลงเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมกะสิสรุปแล้วก็เขียนแบบไม้มาลัยจับคู่ให้ FC ทางช่องเบิ่งไปพร้อมกันเนาะครับ นะครับ อูนำไชยกะสิลงหัวข้อไว้เนาะครับ สรุป ส.สนามบินน้ำพร้อมจับคู่แบบไม้มาลัยครับ นี่แหละครับ เอา มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อครับท่านผู้ชม ฝนกะทันได้ตกครับ มีแต่ฟ้าครึ้มซื่อๆ ครับ ครึ้มมาขู่ครับผม ขู่ให้เฮาย้านครับผม บ่กล้าออกมาถ่ายคลิปครับ เขาเจ้าก็ไถนาอยู่ตลอดเด้อครับท่านผู้ชม พุ้นนะครับ เสียงรถไถอาจสิดังแน่เนาะครับ นี่แหละครับ เขาเจ้าก็ปลูกหมากพริกหมากถั่วไว้ถ้ากินเนาะครับ ฝนช่วงนี้ดีครับ ปลูกหยังก็เกิดเขียวงามหมดครับ ช่วงนี้พ่อใหญ่ก็ลงไปฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วครับ หญ้าเกิดหลายโพดครับ ว่าถ้าไปหลกบัดใดก็ขึ้นบัดนั้นครับ บ่ไหวครับผม อูนำไชยกับออมนำโชคกะ ลางเทื่อก็ลงไปซอยพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เนาะครับ เพิ่นก็บ่มีแฮง ลางเทื่อก็เหยียบขาให้พร้อมครับ นี่แหละครับ เอา ตามกันต่อนะครับ ส.สนามบินน้ำ บทสรุปมื้อนี้ครับผม ให้ FC ทางช่องได้ไปพิจารณาในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นำกันเนาะครับ นะครับ FC ท่านใดมักวิวบรรยากาศแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ ผมก็สิได้มีกำลังแรงใจถ่ายคลิปไปพร้อมครับ นี่แหละครับ ส.สนามบินน้ำ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมีบทสรุปเลขดับทั้งล่างทั้งบนนะครับ ส่วนมากจะเป็นดับล่างครับ ให้ FC ได้จับซื้อเลือกลอตเตอรี่นำกันครับ ก็สิได้ตัดตัวดับออกเนาะครับ ที่ FC เพิ่นจับคู่ไว้ครับ นี่นะครับ ผมก็สิพยายามทำคลิปให้ละเอียด คัดกรองอย่างดีนะครับ ก็สิมีผิดพลาด ผมก็สิปรับปรุงแก้ไขคำสอนของ FC หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่บอกสอนผมนะครับ ก็สิได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ นี่แหละครับ อูนำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็ ส.สนามบินน้ำเด้อครับผม ที่ส่งแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ขอให้ถูกโชคมันหมานนำกันครับ งวดนี้บ่ลองบ่รู้ครับผม เอา มักกะจัด ขัดกะผ่าน ตามสโลแกนนี่แหละครับ นี่แหละครับ เอาเบิ่งเป็นต้นนี้หยังกันแน่ครับ ที่เขาเจ้าปลูกไว้ครับท่านผู้ชม นะครับ ปลูกกะไว้หลายอยู่เด้อครับ ปลูกหยังกะเกิดครับ น้ำดีครับผม นี่ครับ น้ำอยู่นำคลองนี่ก็ยังเต็มอยู่ครับ บ่หาแต่มาหดเลยครับผม ใกล้หนองพร้อมครับ นี่แหละครับ สองฝั่งเป็นไฮ่นา หม่องหนึ่งเป็นหนองน้ำครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ตั้งแต่เช้าจนสิฮอดเที่ยงครับ ฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่เด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บรรยากาศน้ำท่วมแกนกลางครับผม แต่กี้เป็นเกาะกลางนี่ขึ้นสูงขนาดครับ อูนำไชยก็เคยย่างไปเล่นอยู่เกาะกลางนะครับ ตอนน้ำบ่ทันเลิกครับ ตอนนี้เลิกคักอีหลีครับ จนว่าท่วมต้นไม้อยู่กลางแล้วครับ สุดยอดขนาดครับ น้ำปีนี้ดีแฮงครับ นี่แหละครับ ฝนทางนี้ก็สิเริ่มสิแจ้งออกมาแล้วครับ แต่ว่าทางนี้ก็พวมสิทยอยมาเรื่อยๆครับ ลมพัดมาครับ แต่บ่รู้ว่าสิตกหรือบ่ตกครับ เอา ไปเบิ่งตัวเลขนำกันอยู่เฮือนนะครับ เพราะว่าอูนำไชยเป็นบทสรุปเนาะครับ มันต้องใช้พื้นที่ว่างหลายครับ ไว้ใส่ดากมอไซค์คงบ่ได้ครับผม ไปเบิ่งนำกันได้เลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ผมสิสรุปเป็นสเต็ปก่อนนะครับ เอาทางหน่วยล่างก่อนครับ แล้วจั่งไป 10 ล่างครับ แล้วจั่งไปวิ่งล่างสองตัวครับ นี่แหละครับ เอาสถิติมาให้ FC ทางช่องเบิ่งพร้อมเด้อครับ สำหรับหน่วยล่างหรือว่าหน่วยใต้ครับผม แล้วก็มีหน่วยล่างแบบมาลัยครับ นี่แหละครับ ก็เป็นสถิติของเพิ่นเดินดีมาหลายงวดแล้วเด้อครับ สำหรับ ส.สนามบินน้ำครับ อันนี้เป็นหน่วยล่างครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับอยากได้สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ของ ส.สนามบินน้ำนะครับ ผมกะเอามาให้ FC ทางช่องด่วนๆเลยครับผม นี่แหละครับ กะ FC ทางช่องอยากได้สถิติกับเลขงวดเก่างวดใหม่เนาะครับ ผมกะจัดให้ตามคำขอครับ ปรับปรุงแก้ไขขึ้นไปเรื่อยครับ นี่แหละครับ เอามาเบิ่ง ส.สนามบินน้ำงวดเก่านะครับ ผมกะสิสรุปแบบรวดเร็วเลยครับ ค่อยทันใจ FC ทางช่องครับ นี่ครับ หน่วยล่างครับผม งวดเมื่อกี้เข้า 06 ตรงๆครับ กอดคอกันมาเลยครับ นี่แหละครับ งวดบ่าหั้นเพิ่นว่า หน่วยล่างกับ 10 ล่างมันมาครับ แสดงว่าเข้าแต่หลักหน่วยเด้อครับ 6 งวดนี้เพิ่นเลยเอาหลัก 10 ล่างมาพร้อมครับ กันดีกว่าแก้ครับ ครับกอดข้อกันมา 06 นี่แหละครับ เอางวดนี้ครับ งวดใหม่ล่าสุด 1 กรกฎาคม 68 ครับ หน่วยล่างครับ 3460 ครับ ชุดนี้ชุดหน่วยล่างผมกะสิเฮ็ดแบบมาลัยให้ FC ทางช่องที่เพิ่นขอกันมาเยอะเด้อครับ กะสิจับคู่เหมือนเดิมครับ ให้ FC ทางช่องครับ นี่แหละครับ แบบมาลัยครับผม เอา นี่ครับ เอาไว้ตรงกลางเลยครับ อู๋นำไชยเพิ่งเขียนเสร็จเมื่อกี้ครับ นี่แหละครับ แบบมาลัย หน่วยล่างมาลัยครับผม ส.สนามบินน้ำ 1 กรกฎาคม 2568 ครับ เพิ่นก็ให้ 3460 3 ตัวครับผม นี่ก็ 340 เพิ่นก็ไล่เลข 0 ลงมาจนว่าเหลือสองตัวสุดท้ายครับ เลขล่าง 30 เน้นที่ 30 ครับผม นี่ครับ ก็ตามนี่แหละครับท่านผู้ชม 3 กับ 0 ที่เพิ่นให้มาเนาะครับ แบบมาลัยก็เน้นตัวที่เพิ่นเน้นนี่แหละครับ เอา หากมักกะกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับหน่วยล่างแบบมาลัยหรือว่าหน่วยล่างเน้นตรงๆ ครับ นี่แหละครับ เอาไปเบิ่งทาง 10 ล่างนำกันครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าบ่ทันสามารถกดสต็อปคลิปหรือว่าย้อนกลับไปเบิ่งได้ครับ มาทาง 10 ล่างครับผม ตามเป็นงวดแรกครับ สำหรับ ส.สนามบินน้ำครับ 10 ล่าง 1 กรกฎาคม 68 ครับ 23590 งวดว่าหั้นเข้าหลัก 10 0 เนาะครับ สำหรับ 10 ล่าง ส.สนามบินน้ำ งวดนี้เพิ่นบ่พลาดครับ เอามาลงให้อู๋นำไชย ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องได้เบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยครับ นี่แหละครับ สำหรับ FC ที่เพิ่นเข้ามาติดตามใหม่ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆ นะครับ มาด่วนๆ ครับผม ตามกันต่องวดเนาะครับ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งทางวิ่งล่าง 2 ตัว เน้นตัวหนึ่งครับผม นี่แหละครับ ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับ สำหรับหน่วยล่างแบบมาลัยที่ FC เพิ่นขอมาเนาะครับ นี่แหละครับ วิ่งล่าง 5 รอง 6 ครับ เข้า 606 ตรงๆ ครับ งวดใหม่มาทันทีครับท่านผู้ชม ลงให้ FC ทางช่องเรียบร้อยแล้วครับ กับออมนำโชคนะครับ นี่คือบทสรุป ชุดสรุปพิเศษครับผม ก่อนหวยออกครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม นี่แหละครับ ก็สิเป็นบทสรุปของ ส.สนามบินน้ำเนาะครับ เป็นงวดใหม่ทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวสิเอางวดใหม่ให้ FC ทางช่องเบิ่งนำกันเนาะครับ นี่แหละครับ มีแต่ล่างอย่างเดียวเด้อครับท่านผู้ชม ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับ เดี๋ยวสิแก้ไขให้ครับ นี่ครับ เอาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเด้อครับท่านผู้ชม นี่ครับ ส.สนามบินน้ำครับ 10 ล่างครับ หน่วยล่างกับล่างสองตัวครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เดี๋ยวผมให้เฮ็ดชัดๆ ก่อนนะครับ นี่ครับ พอดี FC ทางช่องเนาะครับ เอาก็ได้เห็นกันเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็ ส.สนามบินน้ำครับ ที่นำข้อมูลแนวทางมาแบ่งปันครับ อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ